ทำไมวันนี้มันไม่มีสโมกกี้ไบท์วะเนี่ย ฮะร้านนั้นน่ะ สโมกกี้ไบท์ ป้ามีสโมกกี้ไบท์ไหม มีสิร้านเอ้ยเอาไม้หนึ่งครับ ได้เลยจ้ะร้าน ขอบคุณครับป้า ได้สโมกกี้ไบท์แล้ว อร่อยเยี่ยมจริงเลย รสชาติอย่างนี้มัน ป้ามันไม่ใช่สโมกกี้ไบท์นี่นะนี่ เฮ้ย ใครซื้อสโมกกี้ไบท์ตัดหน้าวะ มึงใช่ไหม นี่นะ มึงใช่ไหมนี่ขโมยไบท์แม่งเลย ได้กินสโมกกี้ไบท์แถวนี้ มันอยู่ไม่ไกลหรอก สโมกกี้ ได้กินสโมกกี้ไบท์แถวนี้ แถวนี้นะ มึงซื้อตัดหน้าใช่ไหม นี่นะ ฮะกลิ่นมันอยู่ข้างหลัง เฮ้ยสโมกกี้ไบท์อยู่ไหน เฮ้ยเล่นมาเลยลูกพี่มันตามหาสโมกกี้ไบท์อ่ะ มึงใช่ไหม ลูกเตะสโมกกี้คิกนี่นะนี่นี่นะ มานี่ หัวชนกำแพง นี่ลูกเตะสโมกกี้คิกกันเหรอกันเหรอนี่นะนี่นะ เฮ้ยเคาน์เตอร์นี่นี่ ยังไงกันเหรอฮะ เคาน์เตอร์ต่อยต่อย นี่นะ มานี่ ไปอยู่กับถังขยะซะ มานี่ มึงมานี่ นี่นะ นี่นะกระทืบมึงไม่ทันใช่ไหม หืม ฟังเพลงร็อกมั่ง พวกมึงใช่ไหมเอาสโมกกี้ไบกูไปอ่ะนี่ เคาน์เตอร์ ลูกเตะสโมกกี้คิกสโมกกี้คิกสโมกกี้คิก นี่นะอย่าเสือก เคาน์เตอร์ นี่นะนี่ นี่นะ นี่มานี่ไม่ทันนักใช่ไหม นี่นะ ลูกเตะสโมกกี้คิก ต่อย ลูกเตะสโมกกี้ ลูกเตะสโมกกี้คิก โอ้มากันเต็มเลยนะพวกมึง ใครเอาไปบอกปัทธิใครเอาสโมกกี้ไบไปใครซื้อตัดหน้าไป ยังไงฮะ นี่นะสโมกกี้คิกอีกแล้ว ใช้ไปในท่านี้เนี่ย นี่ โมโหหิวเว้ย นี่นะ เฮ้ยยังไง แต่ไม่โดนหรอก ไปซะ นี่นะ ต่อยต่อยต่อย นี่นะลูกจากสโมกกี้คิก เฮ้ยมันล็อกแล้วนี่ เตะ ถอยไปไอ้อ้วน นี่นะ ลูกเตะสโมกกี้ไบ นี่ต่อยต่อย นี่ทุ่ม ต่อยหลังต่อยหลังสโมกกี้คิกสโมกกี้คิกคิกนี่นะ ยังไง มานี่ไปซะ ไอ้เวนนี่นะ นี่สโมกกี้คิกสโมกกี้คิก หมดยัง ใครเอาไปบอกมาใครซื้อตัดหน้าไป กูหิว มันไม่หนำใจไปซะ เฮ้ยตกลงใครมันเอาสโมกกี้ไบท์ไปวะ ไม่กงไม่กินแม่งละกลับบ้านดีกว่า ซื้ออย่างอื่นกินก็ได้ คิดซื้ออะไรดีเนี่ย หาเงินกินดีกว่า เฮ้ยกินสโมกกี้ไบท์อยู่ข้างหน้า มึงใช่ไหม กินสโมกกี้ไบท์อยู่นี่นี่นะมึงใช่ไหมมึงใช่ไหม